นุ่น สุทธิภาคงแนวดี หลังเจอดราม่าชาวเน็ตออกมาถาโถมใส่ ก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังจากที่ตกเป็นข่าวมือที่สาม นิกกี้ ก้อย กลางงานรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เสือเผ่นหนึ่ง ตอนที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมือที่สามก็งง ว่าเกิดอะไรขึ้น คนทางบ้านก็โทรมาถาม จนทุกวันนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด่า แต่เราก็รู้ว่าตัวเราเป็นยังไง เพราะมันเป็นงานของเรา กับนิกกี้ก็สนิทกันมาตั้งแต่สมัย จี เอ็ม เอ็ม ที วี ประมาณ เจ็ดแปด ปี จนนิกกี้ชวนมาออก ยูทูบ ด้วยกัน เวลาทำงานการถึงเนื้อถึงตัวเราก็ถามกันตลอด แต่ส่วนตัวไม่ได้คุยกับก้อยเลย ส่วนตัวยังยืนยันว่าไม่ได้เป็นอะไรกับนิกกี้ และเราก็มีคนคุย มีคนคุยอยู่ค่ะ เขาเข้าใจเราเข้าใจทุกอย่างที่เป็นงาน และกับนิกกี้เองก็เคยเจอกันแล้ว นิกกี้เองก็ออกมาขอโทษ เราก็ไม่ค่อยโกรธใครยกโทษให้ดีกว่า